ปัญญานำสมาธิ นะ การปฏิบัติมีหลายแบบนะ ใช้สมาธิ
พาพี่น้องมาดู ไอ้ไม้ไผ่เลี้ยงน้องที่ผมชำไว้ที่เทศบาล ที่ทำคลิป ที่ไล่ว่ามันมีตายตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นแล้วผมชำไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะเอาไปซ่อมอะไรเงี้ยนะเนี่ยผมก็จะพามาดู อันนี้เป็นชำ ชำชุด ทั้งหมดมันมีมีทั้งหมดเนี่ย มีด้วยกันสามชุด ชุดนี้คือสามสัปดาห์นะพี่น้อง รากยังไม่ออกจาก จากถุง รากยังไม่ออกก็มีออกบ้างไอ้พวกนี้ออกนิดหน่อยนะพี่น้อง นี่คือสามสัปดาห์ ออกบ้าง แต่ไม่มาก ไม่มาก อย่างเงี้ยเวลาพี่น้องถอดถอดจากนี้ไปมีสิทธิ์ดินจะแตก ดินที่เนี่ยจะแตกคือรากยังไม่มาก พี่น้องก็อย่าเพิ่งเอาไปปลูกอย่างเงี้ยยังไม่ได้ เพราะว่าเนี่ยไม่ต้องมากหรอก ผมขนย้ายจากนี้ไปไปจากเทศบาลไปในไร่ ใส่พ่วงข้างกระแทกไปกระแทกมาก็มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ที่แถวนี้มันจะเขาเรียกอะไร แตกคือต้นมันขยับไปขยับมาลมพัดเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้ถ้าไปปลูกตายตายร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องอย่าเอาไปปลูก รอก่อน อันนี้คือห้ากอแรกที่ผมชำ เพื่อทดสอบว่ามันพร้อมที่จะจะชำแล้วหรือยังนี่เนี่ยไหมพี่น้องดูราก นี่ราก รากต้องล้นมาแบบนี้เลยอ่ะพี่น้องเนี่ยอย่างเงี้ย ชักออกมานี่ อ่ะเขาเรียกอะไร เป็นปากกระบอกเปาะอยู่อย่างนี้เป็นก้อนเลยไม่ตายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น อันนี้ต้องต้องต้องทำต่ออีกครึ่งเดือนถึงจะขนย้ายนะพี่น้อง เฉพาะกองนี้นะพี่น้องเฉพาะกองนี้ กองนี้กองเดียว เนี่ยรากติดละดึงไม่ขึ้นละ รากมันอยู่ ลงลงดินไปละ เนี่ยพี่น้องดูดิเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยโอเคเลยไปปลูกไม่ตายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ตาย แต่อันนู้นอ่ะ อันนู้นที่ชำใหม่นะพี่น้องที่ชำใหม่ที่ทำคลิปให้ดูนะ ดังนั้นชำใหม่ อันนั้นเพิ่งจะได้สองสัปดาห์นะพี่น้อง เออยังไม่ได้สองสัปดาห์ดีเลยเพิ่งจะได้ แปดวันนี้แปดวันนี้แปดวัน แปดวัน มันชำ มันลงถุลงถุง ลงถุงชำเมื่อ วันอาทิตย์ที่แล้วผมลงถุงชำ ก็เพิ่งจะได้สิบวันเออแปดวันแปดวันวันนี้ ก็คงต้อง ต้องอีกเดือนหนึ่งอ่ะ อีกเดือนหนึ่งผมคงต้องถ้าจะขนพร้อมกันไปปลูกนี่ อีกเดือนหนึ่ง อีกเดือนหนึ่งเดือนนี้เดือนพฤษภา ก็พอดีเดือนมิถุนาพี่น้อง เดือนมิถุนา ซึ่งช่วงนั้นฝนก็จะสมบูรณ์เต็มที่เราก็ ขนเอาไปปลูกเลย เอาไปปลูกเลย เนี่ยอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราซื้อ มันตกต้นเป็นร้อยเลยนะพี่น้องเนี่ยถ้าเราต้องไปซื้อเขามาปลูกนะต้นเราเป็นร้อยเลย แต่ว่าถ้าพี่น้องมีมีตอนะ พี่น้องมี มีตอแบบนู้นน่ะไม่นั่นน่ะคือตอมัน
ก็คือไม่ได้ปฏิบัติ
ตอมันที่เห็นอยู่นู่นน่ะ
ทำสมาธิ
นั่นแหละผมขุดมา
ก็มีสติ
ขุดมาชำ
อารมณ์เดียว
พี่น้องก็ทำเอวเองก็ได้ตอนนี้มันชำได้พอดี มันสมบูรณ์เต็มที่พร้อมชำนะพี่น้องไปขุดมาชำเลย
ด้วยอารมณ์และด้วยใจ
จะได้ไม่ต้องไปซื้อเขานะ
แป๊บเดียวก็สงบ